ครับ อันนี้ก็จะให้ดูความคืบหน้าของโปรแกรมซื้อนักเตะนะครับ ใครที่ ลงทะเบียนตัวซื้อนักเตะไว้ก็จะเข้าตรงนี้ได้นะครับ ซื้อแบบกำหนดราคา แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ก็คือยังซื้อไม่ได้ เดี๋ยวจะลงให้ประมาณคืนนี้นะครับ กำลังทดสอบอยู่ นะครับ ก่อนซื้อเราก็จะต้องเลือกก่อนว่าจะเอาบวกไหน แต่ตอนนี้ บวก9บวก10กับบวก8เนี่ยมันรวมอยู่ด้วยกัน คือไม่สามารถดึงบวก9หรือบวก10ได้ คือเลือกบวก8ไปแล้วมันจะดึงบวก9บวก10ให้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนักเตะในตลาดให้เราครับ นี่นะครับบวก8สมมติว่าอยากซื้อบวก8บวก9บวก7ก็ได้ แล้วก็บวก5แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ราคาไป ราคา10M กด enter นะครับก็ 10M จำนวน2ตัวแบบนี้ อันนี้ก็คือ คร่าวๆว่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะดูเทคนิคการซื้อนะครับ คือมันจะซื้อให้เฉพาะตัวยอดนิยมที่เราตั้งไว้ตัวบนสุดนี้นะครับ นั่นก็คือไคลวอล์กเกอร์ที่ตั้งไว้ มันจะไม่ซื้อตัวแถวล่างนะ เพราะว่า หลายคนบอกว่าให้ทำทั้ง list เลย แต่ว่าราคามันต้องแยกกันครับ ถ้าเป็นตัว2ก็ต้องแยกราคา แต่ว่าอันนี้คือใส่ราคามาแค่ตัวเดียว ดังนั้นก็จะได้แค่ตัวบนนะครับ แต่ตอนนี้ตัวซื้อเนี่ยยังทำไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวจะลงให้อีกทีนึง หลักการก็เป็นแบบนี้ครับ ว่าให้ดูวิธีพอกดเริ่มใช่ไหมครับ มันก็จะมาหน้าตลาดเอง พอมาตลาดไปยอดนิยมแล้วก็ คลิกตัวบนสุดแล้วก็เช็ค แบบนี้นะครับ มาหน้าตลาดยอดนิยม กดเนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโปรแกรมมันจะแยกได้แล้วว่า อะไรเป็นบวกอะไรนี่นะครับเรามาหน้ายอดนิยม ตรวจสอบราคานะครับ แล้วกดตรวจสอบอันนี้คือมันรู้แล้วว่า แถวที่1เนี่ยคือบวก1บวก1บวก1บวก2บวก2บวก2 3 3 3 5 5 6 6 7เนี่ยมันรู้แล้ว สมมติว่าเราเรียง กดตรวจสอบอีกทีนึงมันก็จะเรียงถูกเห็นไหมครับ ถ้ากดตามจำนวนมันก็จะเรียงถูกเป็น1 2 3 1 5 1 3 2กดตาม ราคา คือตอนนี้ มันเรียงได้หมดแล้ว นะครับเรียงถูกหมดแล้ว ตามจำนวน1 2 3 3 5 5 5 ก็เหลือแค่ขั้นตอนกดซื้อว่าจะซื้อตัวไหน เพราะว่ามันจะซับซ้อนตรงที่ว่า มันเลือกได้3ระดับ เวลาที่ เราเลือกเนี่ยครับ3ระดับแบบนี้ บวก8มันจะตกลงไปข้างล่าง ถูกต้องไหมครับตั้งแต่บวก6บวก7บวก8มันตกไปข้างล่างมันต้องกดระดับก่อนหนึ่งที ให้บวก8ขึ้นมาข้างบนแต่บางคนเลือกดึงบวก5บวก8ดังนั้นมันต้อง เช็คบวก5ก่อนแล้วเช็คบวก8อันนี้ก็คือเป็นระบบกำลังทำครับเสร็จแล้วน่าจะลงได้ประมาณคืนนี้นะครับดึงตามบวกไปแล้วเดี๋ยว จะดึงตามราคาต่อทีนึงครับ